เศษ 41 ส่วน 2565 ราชันโลกพิศวงเล่ม 17 แรงเอเจ้านายของอสุรกายที่วางแผนจะล้างแค้นคิดจัดการกับนักสืบที่เกี่ยวข้องกับคดีอสุรกายแต่แท้ที่จริงแล้วกลับเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจวางแผนเพื่อจะลอบสังหารใครบางคน และเบื้องหลังการลอบสังหารในครั้งนี้กับเกี่ยวข้องกับองค์กรที่อยู่ในเงาของประวัติศาสตร์นามคณะนักพรตสนธยาในเวลาเดียวกันถึงแม้สมาคมไพ่ทาโร่จะโดนจับตามองจากหลายฝ่าย แต่พวกของคลายก็ได้แฝงตัวเข้าไปในสมาคมและตระกูลอื่นๆเพื่อเพิ่มเครือข่ายของตนเองอย่างลับๆเนื้อเรื่องยังคงความสนุกตื่นเต้นสลับซับซ้อน ยังคงเชื่อมโยงตัวละครและเหตุการณ์ต่างๆเรียงร้อยเข้าด้วยกันอย่างมีเหตุผลที่สอดรับกันและกันทำให้ชวนติดตามยิ่งในเล่มนี้ยังมีการเปิดเผยถึงองค์กรและกลุ่มคนที่จะเป็นศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีก ยิ่งทำให้มีความน่าสนใจและเมื่อย้อนคิดกลับไปถึงเนื้อเรื่องในเล่มก่อนๆก็พอที่จะคาดเดาได้ถึงการมีอยู่ขององค์กรนี้อยู่แล้วเพียงแต่เพิ่งมาเฉลยในเล่มนี้อย่างชัดเจน จึงยิ่งทำให้มีความรู้สึกถึงความน่ากลัวและอันตรายของฝ่ายตรงข้ามที่ฝ่ายของตัวเอกจะต้องต่อกรด้วยจึงทำให้อยากติดตามและเอาใจช่วยตัวเอกครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปคลายพระเอกเดอะฟูผู้วิเศษระดับ7นักมายากลกับเหล่านักสืบต้องเผชิญกับการล้างแค้นของอัครสาวกแห่งความปรารถนาเจ้านายของอสุรกายที่ได้ร่วมมือกับนักสืบไอเซนการ์ดผู้เฒ่าดวงตาแห่งปัญญาผู้วิเศษระดับ7ของสายนักอ่าน พหูสูตรผู้จัดงานชุมนุมซื้อขายแลกเปลี่ยนของวิเศษและคาสลาน่าผู้วิเศษสายผู้พิพากษาได้ปรึกษากันใครที่ฉุกใจคิดได้ว่าการที่จะสืบหาข้อมูลการเคลื่อนไหวของนักสืบทั้งหลายอาจมีเบาะแสทิ้งไว้ ทำให้ไอเซนการ์ดได้แจ้งข้อมูลให้กับนักท่องราตรีทราบต่อมาไม่นานนักท่องราตรีก็สามารถระบุตัวของอัครสาวกแห่งความปรารถนาได้คือนายธนาคารที่ชื่อแพทริกเจสันหรือแพทริกเจสันเบริยาที่มาจากตระกูลอสุรกาย ที่ในยามนี้ได้ขายทรัพย์สินและหลบหนีหายไปพร้อมกับเงินแล้วแต่ใครที่สงสัยว่าผู้วิเศษสายอสุรกายจะล้างแค้นให้กับสุนัขของตนจริงหรือเพราะถ้าเป็นผู้วิเศษสายนี้จะต้องผ่านระดับที่เรียกว่าผู้เลือดเย็น ต่อมาเมื่ออยู่คนเดียวคลายจึงได้ทำนายที่อยู่ปัจจุบันของเจสันกับทำให้เขาทราบว่าแท้ที่จริงแล้วทั้งชื่อรูปร่างใบหน้าของเจสันที่ออกไปพบกับทุกคนเป็นเพียงหนังมนุษย์ที่สวมทับไว้ ส่วนตัวจริงของเขากำลังซ่อนอยู่ในบ้านที่มีเรือนกระจกแห่งหนึ่งต่างหากพวกอีคันเซอร์ดีกันของหัวใจจักรกลที่รับผิดชอบคดีนี้และคุ้มครองพวกนักสืบ ที่ได้ใช้กระจกวิเศษอรสถามถึงที่อยู่ของเจสันกับโดนหลอกว่าอีกฝ่ายกำลังจะหนีออกจากเมืองทำให้อาชบิชอปของลัทธิเจ้าพายุเอสเนกผู้ขับขานเพลงแห่งเทพเจ้าไล่ตามไป แต่ใครที่ได้ไปพบยังอีคันเซอร์กับคาสันสมาชิกหัวใจจากคนที่คุ้มครองคลายจึงได้เสนอให้ใช้กระจกอรสทำนายอีกครั้งโดยใช้ชื่อของอัครสาวกแห่งความปรารถนาไม่ใช่ชื่อของเจสัน จึงทำให้ทราบที่อยู่ของอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ในบ้านที่มีเรือนกระจกหลังหนึ่งสมาชิกหัวใจจากกลจึงแจ้งแก่กลุ่มนักท่องราตรีให้ทราบพร้อมทั้งรีบมุ่งหน้าไปทันที จุดหมายของอัครสาวกแห่งความปรารถนาคือต้องการสังหารดยุคเนแกนที่เป็นพี่ชายนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้วิเศษระดับ6ที่พยายามผลักดันกฎหมายเยียวยาผู้ยากไร้ซึ่งแอบมาหาชู้รักคนโปรด หลังจากที่มีอะไรกันดยุคเนแกนที่รู้สึกสูญเสียแรงมากเกินไปเหมือนกำลังจะตายแต่ยังตั้งสติได้ทำให้รู้ว่าโดนลอบทำร้ายด้วยพลังวิเศษจึงรีบหนีออกมา ผู้ช่วยของดยุคเนแกนที่หาตัวของอัครสาวกแห่งความปรารถนาพบจึงใช้พลังกักขังอีกฝ่ายไว้ในห้องแล้วเข้าต่อสู้ทันทีดยุคเนแกนที่อยู่ภายใต้การอารักขาพยายามขอความช่วยเหลือไปยังวิหารเจ้าพายุ เพื่อให้เอสรีบมาช่วยเหลือทันทีแต่เอสกับโดนหญิงสาวที่สวมหนังปลอมตัวเป็นเจสันหลอกไปที่ท่าเรือพอทิ้งหนังมนุษย์ลงน้ำไปแล้วจึงหาอีกฝ่ายไม่พบแต่ชูรักพุ่งเข้ามาทำร้ายดยุคเนแกนก่อนที่จะโดนสังหารไป ทำให้ดยุคเนแกนและเหล่าองครักษ์คิดหลบหนีไปจากที่นี่จนทำให้ผู้ช่วยตกใจคายพลังออกอัครสาวกแห่งความปรารถนาจึงฉวยโอกาสหนีจากห้องที่โดนพลังกักขังไว้ไปสังหารดยุคเนแกนแล้วรีบหลบหนีไป โดยผู้ช่วยของดยุคเนแกนกับแอบยิ้มออกมาโดยที่ไม่มีใครเห็นพอกลุ่มนักท่องราตรีที่มีเลโอนาร์ดมารฝันเพื่อนเก่าคลายสมัยที่ทำงานที่หน่วยงานนักท่องราตรี ร่วมทีมไปด้วยได้พบอัครสาวกแห่งความปรารถนาที่กำลังหลบหนีเลโอนาร์ดจึงใช้วัตถุติดผนึก 1-42 ที่เป็นเกราะมีคราบโลหิตเข้าต่อสู้จนสามารถทำให้อัครสาวกแห่งความปรารถนาที่ได้รับบาดเจ็บกลายเป็นเงาหลบหนีไป คลายที่ทำนายว่าอัครสาวกแห่งความปรารถนาจะสามารถหลบหนีไปได้จึงขึ้นไปยังโลกหมอกสีเทาใช้ไพ่จักรพรรดิดำแล้วถอดวิญญาณเป็นอัศวินดำเข้ามาสังหารยังอัครสาวกแห่งความปรารถนาพร้อมทั้งช่วงชิงดวงวิญญาณไป เพื่อสอบสวนหาสาเหตุพอเลโอนาร์ดมาถึงเห็นอัศวินดำหายไปจึงเกิดความสงสัยยังพฤติกรรมของสมาคมไพ่ทาโร่คลายที่อยู่บนโลกหมอกสีเทาสามารถใช้พิธีสื่อวิญญาณสอบถามถึงอัครสาวกแห่งความปรารถนาทำให้ทราบว่า สาเหตุที่ลอบสังหารดยุคเนแกนเพราะได้รับการจ้างวานจากคณะนักพรตสนธยาที่จ่ายค่าจ้างเป็นไพ่แห่งการลบหลู่ใบหนึ่งนามไพ่นรกภูมิ อีกทั้งคณะนักพรตสนธยายังเป็นคนสั่งให้ขุนพลโจรสลัดคิลินโกสมาลอบสังหารในครั้งก่อนด้วยซึ่งโดนคลายขอให้อาสิบอาจารย์ของเขาที่มหาลัยที่สูญเสียความทรงจำจัดการไปและคลายยังทราบว่า คณะนักพรตสนธยายังเป็นองค์การรับที่จักรพรรดิโรเซลรุ่นพี่ชาวจีนที่หลงมาต่างโลกก่อนเคยเข้าร่วมและครอบครองศิลาแห่งการลบหลู่แผ่นที่สองด้วย แต่ทางราชอาณาจักรกลับให้คณะพาราดอนออโรราเป็นแพะรับบาปให้การตายของดยุคเนแกนที่ร่วมมือกับจักรวรรดิฟูถักที่เป็นศัตรูในขณะที่คลายซึ่งร่วมมือกับอีคันเซอร์และคาสันที่เป็นสมาชิกหัวใจจักรกลโดยเสนอว่าการไปพบชู้รักของดยุคเนแกนน่าจะเป็นความลับที่ไม่มีใครรู้นอกจากคนใกล้ชิดเท่านั้นจึงทำให้ทุกคนฉุกใจคิดได้และคลายยังสามารถหลอกลวงอีกฝ่ายจึงทำให้น้ำยานักมายากลย่อยสลายเสร็จสมบูรณ์ แถมยังได้รับเงินรางวัล 1,000 ปอนด์อีกต่างหากด้านออเดร เดอะจัสติส ผู้วิเศษระดับ 8 นักอ่านใจที่ได้แฝงตัวเข้าไปในสมาคมเล่นแร่แปรธาตุจิตสามารถผ่านการทดสอบจากฮิวเบิร์ตจึงได้รับการยอมรับให้เข้าสมาคม ออเดรจึงได้เปิดเผยตัวให้กับทุกคนทราบว่าเธอเป็นผู้วิเศษระดับ 9 ผู้ชมแล้วจึงทำให้เธอได้รับน้ำยาพิเศษระดับ 8 นักอ่านใจแต่ออเดรกลับขอกลับไปดื่มที่บ้านแทนทั้งยังขอสูตรน้ำยาผู้วิเศษระดับ 7 จิตแพทย์ด้วยซึ่งออเดรก็ได้รับมันเป็นรางวัลล่วงหน้าพอกลับไปถึงบ้านเธอจึงเอาน้ำยานักอ่านใจให้กับซูซี่หมาของออเดรดื่มแทนและเมื่อออเดรทราบข่าวว่าคนที่สังหารดยุคเนแกนน่าจะร่วมมือกับอัศวินดำของสมาคมไพ่ทาโร่จึงเกิดความสงสัยได้ไปสอบถามเดอะ ฟูคลายซึ่งคลายก็ตอบไปว่าอัศวินดำแค่ตามล่องรอยของอีกฝ่ายไปเท่านั้นและคลายยังบอกชื่อกลุ่มขององค์กรลับที่ต้องการสังหารดยุคเนแกนให้ออเดรทราบคือคณะนักพรตสนธยาซึ่งต่อมาภายหลังคลายกับฉุกใจคิดได้ถึงสาเหตุที่โรเซลไม่กล้าเขียนชื่อของคณะนักพรตสนธยา น่าจะเป็นเพราะอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะมีวิธีทราบหากใครกล่าวถึงพอถึงเวลาชุมนุมของสมาคมไพ่ทาโร่เขาจึงห้ามไม่ให้ออเดรพูดถึงนามนี้นอกโลกของหมอกสีเทาอย่างเด็ดขาดในขณะที่เอลเจอร์ เดอะแฮงแมนผู้วิเศษระดับ 7นักท่องทะเลที่ทราบกับพอเดาได้บ้างแล้วจึงไม่ถามอะไรออกไปพอถึงเวลาแลกเปลี่ยนของเอลเจอร์ที่ขายสิ่งที่หลงเหลือของมนุษย์หมาป่าได้จึงมอบเงินให้กับเดอะ เวอร์ที่เป็นตัวแทนของคลายจึงทำให้คลายมีเงินมากพอที่จะไปซื้อยังวัตถุดิบของคนไร้หน้าซึ่งเป็นระดับ 6 ของสายนักทำนายได้คลายจึงได้ไปหาเอมลินผีดูดเลือด เพื่อขอซื้อต่อมใต้สมองของอสูรไร้หน้ากลายพันธุ์และเลือดของมันจากตระกูลโลหิตได้สำเร็จด้านเอมลินก็สนใจถึงสมาคมไพ่ทาโร่เพราะคิดว่าเดอะ ฟูน่าจะถอนคำสาปของคุณพ่ออูทราฟสกีที่ทำให้เขากลายเป็นสาวกของเทพมารดอนแห่งแผ่นดินได้แต่คลายก็ไม่ได้บอกอะไรอีกฝ่ายเพียงแต่แนะให้ขอความช่วยเหลือจากตระกูลโลหิตหรือเทพแห่งรัตติกาล ซึ่งเอมลินก็ได้บอกว่าตอนนี้ผู้นำตระกูลโลหิตไม่มีเวลามาสนใจเรื่องเล็กน้อยแบบนี้แถมดวงจันทร์บรรพกาลก็มีความอันตรายและไม่ใช่เทพแห่งรัตติกาลด้วย แต่ใครที่ยังขาดวัตถุอีกอย่างหนึ่งจึงได้ไปหาแคสเปอร์ที่คลับเพื่อจะถามข่าวของแชรอนหญิงสาวที่เป็นผู้วิเศษระดับ 5 วิญญาณแค้นแต่แคสเปอร์กลับได้เสียชีวิตแล้ว ในตอนนี้คนที่รับผิดชอบค้าอาวุธเถื่อนกับเป็นเอียนผู้ช่วยนักสืบที่เสียชีวิตไปเป็นแทนคลายจึงได้ถามข่าวคราวทั่วไปและซื้อกระสุนปืนเถื่อนเพิ่ม แต่ในระหว่างที่นั่งรถม้ากลับคลายก็ได้พบแชรอนที่เป็นดวงวิญญาณเข้ามาพบในรถม้าเขาจึงได้ถามถึงคุณลักษณะพิเศษของเงามืดหนังมนุษย์กับเธอแชรอนจึงบอกว่ามีคนเคยพบมันในสุสานแห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นสุสานของตระกูลอามอน ตระกูลชั้นสูงในสมัยยุคที่ 4 ตระกูลของผู้ที่คิดจะแฝงเข้ามาในสมาคมไพ่ทาโร่พันเดริก เดอะซัน ผู้วิเศษระดับ 8 ผู้วิงวอนต่อแสงสว่าง กับมีผู้วิเศษสาวคนหนึ่งสามารถมอบมันให้เป็นรางวัลถ้าใครสามารถหาข่าวของสมาคมไพ่ทาโร่ให้เธอได้ซึ่งทำให้ไคลฉุกใจคิดถึงผู้วิเศษสาวที่เขาไปแย่งชิงไพ่จักรพรรดิดำมาที่เธอได้โผล่มาขัดขวางเขา จึงทำให้คลายได้แต่พูดไม่ออกต่อมาคลายจึงไปหาอีกคันเซอร์ได้บอกถึงสุสานของอมอนให้อีกฝ่ายทราบโดยแลกกับจะขอส่วนแบ่งเป็นของวิเศษบางอย่างถ้าอีกฝ่ายสามารถสำรวจสุสานได้สำเร็จ ซึ่งทางอีคันเซอร์และทางหัวใจจักรกลก็ยอมรับข้อเสนอนี้เพียงแต่ต้องขอเวลาในการเตรียมการก่อนคลายที่ได้พบกับแอรอนหมอรู้สึกประหลาดใจที่อีกฝ่ายไม่ได้ฝันร้ายหรือฝันถึงวิว เด็กที่มีไพ่กงล้อแห่งชะตากรรมอีกต่อไปแล้วทั้งที่เจอศพของวิวแถมยังได้ทราบข่าวว่าภรรยาของแอรอนตั้งท้องในเวลาเดียวกันกับที่วิวน่าจะเสียชีวิตจึงทำให้ใครอดคิดไม่ได้ว่าวิวที่อาจจะเป็นอสรพิษประหลอด ผู้วิเศษขั้นที่หนึ่งอาจจะใช้ลูกของแอรอนเพื่อคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแต่เขาที่ไม่มีหลักฐานจึงไม่สามารถแน่ใจได้ต่อมาเมื่อคลายได้ไปที่คลับชั้นสูงก็ได้พบกับทาลิมครูสอนขี่ม้าที่รู้จักกันและอีกฝ่ายกลับหัวใจวายตายต่อหน้าเขา เมื่อคลายได้ใช้เนตรวิญญาณตรวจสอบจึงทำให้รู้ว่าอีกฝ่ายเสียชีวิตโดยคำสาปแม้เขาจะแจ้งเรื่องให้กับคาสันทราบเรื่องกับเงียบไปคลายจึงได้ไปถามสาเหตุกับไอเซนการ์ด จึงทราบว่าทางคดีนี้ราชวงศ์เป็นคนรับผิดชอบไม่ใช่ผู้ลงทัณฑ์เพราะทาลิมเป็นชนชั้นสูงแต่อยู่ๆคลายก็ได้รับคำเชิญจากเจ้าชายเอเดซาร์กเจ้าชายอันดับ3ของราชวงศ์ที่เป็นเพื่อนกับทาลิมอยากให้คลายรับผิดชอบในการสืบคดีนี้ที่เหมือนมีการปกปิดอะไรบางอย่างไว้ซึ่งเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ด้านฟอลส์เดอะเมจิกเชียนผู้วิเศษระดับ9นักเรียนฝึกหัด ที่ได้รับการไว้วางใจจากดอเรียนของตระกูลอับราฮัมจึงทำให้ดอเรียนตัดสินใจรับฟอลส์เป็นลูกศิษย์แต่ด้วยที่ฟอลส์ไม่ได้บอกดอเรียนว่าเธอเป็นผู้วิเศษแล้วจึงทำให้ต้องดื่มน้ำยานักเรียนฝึกหัดอีกรอบหนึ่ง พอถึงตอนประชุมสมาคมไพ่ทาโร่ฟอลส์จึงถามถึงผลลัพธ์ถึงการดื่มน้ำยาซ้ำซึ่งก็ทำให้เธอทราบว่าเธอต้องใช้เวลาในการย่อยสลายอีกรอบหนึ่งและฟอลส์ยังทราบจากแอลเจอร์ว่า มีวิธีที่ช่วยให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นอีกก็คือการมีบุตรด้วยการแบ่งความสามารถให้กับบุตรไปส่วนใครที่ได้อ่านบันทึกของโรเซลจึงทราบว่าอีกฝ่ายรู้จักกับดอ คนที่โดนขังและร้องขอความช่วยเหลือจนฟอลส์และคนในตระกูลอับราฮัมได้รับความทรมานจนคิดว่าเป็นคำสาปยังรับทราบถึงรัตติกาลไม่เท่ากับจันทราทั้งยังทราบถึงในอดีตเคยมีตระกูลเทวทูตที่มีพลังสูงส่งหลายตระกูล และนางอสูรปฐมกาลมีชื่อว่าชีคซึ่งเป็นชื่อของผู้ชายส่วนเดอริกก็ได้รับคัดเลือกให้กลับเข้าไปร่วมทีมสำรวจอีกครั้งและในครั้งนี้ยังมีคอลินผู้ล่าอสูรประธานของสภา6คนของนครเงินยวงเป็นผู้นำทีม เอลเจอร์จึงแนะนำว่าแค่ให้ทำตามคำสั่งของคอลินเป็นพอเดอะเวิร์ดที่เป็นตัวแทนของคลายจึงบอกความต้องการของตนคือคุณลักษณะพิเศษของเงามืดหนังมนุษย์ส่วนเอลเจอร์ก็ต้องการสูตรน้ำยาคนสนิทของสายลม จึงทำให้หลังการประชุมออเดรคิดจะไปถามยังสมาคมเล่นแร่แปรธาตุจิตยังคุณลักษณะพิเศษของเงามืดหนังมนุษย์สูตรน้ำยาคนสนิทของสายลมบันทึกของโรเซลและเธอยังอยากจะหาวัตถุดิบในการปรุงน้ำยาจิตแพทย์ด้วย ส่วนฟอลส์คิดจะไปถามกับดอเรียนเช่นเดียวกันส่วนด้านคลายกับกลุ้มใจที่ไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อวัตถุดิบในการปรุงน้ำยา